หนึ่งอายุเราก็หลาย ก็คิดว่าอยากออกมาคือกัน แต่ก็อยู่ไปมันก็มันก็เสี่ยงหลายเพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี พื้นที่เราน้อย ขี้ไร่เรานี่มีให้ อ่าเป็นเป็นผักเป็นหญ้าเป็นพืชไร่ที่เราสามารถว่าประกอบชีวิตได้เกือบเกือบว่าทุกมื้ออะ เราจะได้บ่ได้ลำบากเกินไปบ่ได้ซื้อกินหลายนะ เอาง่ายๆอ่าอ่า
อืม อันนี้คือเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่แรกเลยบ่คะ
แม่นค่ะเป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นอิหยังที่เราปลูกไว้ขี้ไร่เราก็บ่ได้ซื้อเขา เป็นบักพริกเป็นอิหยังเราคือปลูกสับกันไปเรื่อยๆเอ๊ะสมัยนี้ถ้าเราไปเฮ็ดอย่างอื่นก็เบิ่งแล้วมันน่ะบ่บ่น่าจะไปรอด ถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้เราก็มันความเคยชินความเคยเฮ็ดมาก็เลยก็เลยต้องการอยากมาเฮ็ดจั่งซี้แถวนี้มันจะเป็นพื้นที่แบบที่ว่าที่ดินแล้วเวลาฝนตกมันจะรึมอ่าถ้าเราปลูกมันปึ๊บหน้านี้มันก็บ่ได้มันก็ดินเฮ็ดให้หัวมันเราเน่าเราไปเฮ็ดแล้วอีกอย่างหนึ่งพื้นที่เราก็มีแค่สองไร่หนึ่งแต่ว่าพื้นที่ที่ปลูกมันปลูกอ้อยหยังขี้ไร่ก็ต้องสิบไร่ยี่สิบไร่ขึ้นเนาะเขาเจ้าก็จั่งสิเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะเจ้าของก็เคยเป็นชาวนามาก่อนเป็นพ่อแม่ก็เป็นชาวนาเฮ็ดอยู่กับพวกนี้มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเออเป็นตาอยู่เป็นตาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเป็นจัดเป็นล็อกเป็นจัดสรรว่าหม้องนี้เฮ็ดนาหม้องนี้ปลูกผักหม้องนี้เฮ็ดบ้านอยู่หม้องนี้เฮ็ดเป็นอ่าครัวอันนี้เฮ็ดเป็นทางเดินชมสวนก็สิเป็นต้นแบบแบบอ่าผสมผสานแบบอั่นไร่นาสวนผสมรุ่นใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าสไตล์สไตล์ใหม่อ่าบ่คืออ่าสมัยเก่าเราสิได้ซื้อเขาน้อยซื้อแต่เป็นพวกน้ำปลาพวกบักพริกพวกอิหยังเอ่อพวกน้ำปลาพวกปลาแดกปลาร้าล่ะส่วนมากเนาะ
ค่ะ
อ่าที่เหลือนั้นเราก็เราก็เก็บอยู่ในสวนที่เราปลูกไว้ไปเฮ็ดกินได้เอออันนี้อันนี้จะเป็นต้นทุนให้ใช้งบประมาณบ่บ่หลายดีดีดีอีกอย่างหนึ่งเงินเราก็สิบ่ได้ออกจากถุงหลาย <laughs> สองหมื่นกว่า
สองไร่นี่บ่ค่ะ
อ่า
โอ้ สุดยอดแรง อ้ายเฮ็ดหยังก่อนเลยค่ะ
ครับ
แรกแรกเลย
อ่าเริ่มแรกก็ปรับที่ก่อนปรับปรับปรับที่ให้มันได้ว่าน้ำสิอยู่น้ำเราสิหน้าแล้งเราน้ำเราสิอยู่ฮอดหน้าแล้งบ่คือเริ่มแรกคือเราเอารถแมคโครจ้างรถแมคโครมาจกดินแล้วเฮ็ดสาสานี่เราก็ต้องเฮ็ดดินเป็นผักตรงนี้นำกันดินสไลด์ลงอ่า เฮาก็กะว่าเฮาต้องมาคำนวณว่าเอ่อน้ำน้ำเฮาสิถึงถึงปีบ่ปลาสิอยู่ได้บ่อ่าทั้งสองหน่วยนี่
อืม มีสระสองลูก
แม่นครับ
ค่ะสองหมื่นนี่
เอ่ออัน
ทั้ง รวมทั้งต้นไม้นำอยู่บ่คะอ้าย
อัน อันใดก่อนครับ
สองหมื่นนี่รวมทั้งต้นไม้ต้นหยังนำอยู่บ่คะ
ต้นแม่นครับต้นไม้ต้นนี้เฮาต้นไม้ก็แพงดอกต้นละส่วนเฮาก็ไปซื้อนำเกษตรอ่าคันคันต้นที่มันอันนี้แน่มันก็สิมีอยู่ต้นละร้อยกว่าบาทผู้หนึ่งก็ต้นละหกสิบบาทก็มี
อืม ค่ะ อืม
เออก็ก็ก็สิเฮาก็ไปซื้อช่วงอันช่วงที่เกษตรเป็นงานเกษตรเนาะมันจังสิบ่แพงเฮาก็เอาเอารถไปซื้อเอาเออเฮาก็มาปลูกเป็นต้นบักสีดาสองต้นสามต้นเฮาก็สับกันไปอ่าต้นกล้วยเฮาอยากได้ไอ้แนวใดกล้วยกล้วยหอมติหรือว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยเล็บมืออันนี้พวกนี้ก็บ่แพงดอกเป็นต้นบักฮวงเป็นเบี้ยเป็นนี่หยังนี่เฮาก็มาซื้อเอามาคำนวณมาปลูกเบิ่งเมื่อเมื่อเฮาปลูกได้เป็นข่าตะไคร้ปึ๊บปีปีต่อไปเฮาก็บ่ได้ซื้อดอกเฮาก็อาศัยเบี้ยเก่ามัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าหน้าฝนมาปั๊บเวลาฝนตกมามันจะมีเบี้ยเก่าอยู่ในเอ่ออ่าเมล็ดอีหยังมันก็สิฝังอยู่ในดินมันก็สิขึ้นมาเฮาก็ค่อยๆขยายขยับต้นมันออกไปอยู่ให้มันอยู่นำรั้ว
นี่เป็นการต่อยอด
แม่นครับแม่น
โอ้ การเดิน ที่เราเดินตามรอยพ่อหลวงนี่ อ้ายว่าดีบ่คะ
โอ้บักอย่างคักเลยอ่าผู้ใดมาเห็นแล้วก็ถือเขาเจ้าก็ถือว่าเขาเจ้ามักนำแถวบ้านแถวบ้านนี่เขาเจ้าก็ลงมาเล่นนำเด้แต่เขายังว่าเห็นเขาเจ้าผู้ลางคนเขาเจ้าว่าโตคือคิดได้อ้ายคือคิดบ่ได้เห็นโตมาเฮ็ดอ้ายอยากได้อ้ายบัดผู้ลางคนก็สายเกินไปก็มีผู้เอาเงินไปลงทุนแบบใหม่แล้วก็บ่คิดว่าคันมาเห็นแบบนี้แต่เขาเจ้าก็อยากอยู่แบบนี้แต่ก่อนอ่าผู้ลางคนก็คิดบ่ทันก็มีเออผู้ลางคนก็คิดได้มาเห็นต้นแบบเขาเจ้าก็อยากมาเห็นเขาก็อยากเขาเจ้าก็อยากมาชมอยากมาเฮ็ดเอาเอาแบบต้นแบบไปว่าลงทุนหลายปานใดเออใส่งบประมาณหลายปานใดบ้านหลังนี้จังซี่ล่ะเขาเจ้าก็ถามคือกันนี่ล่ะเออก็ก็มาถามเฮาก็บอกบอกหมดเอ่อตกลงต้นทุนให้มันได้เป็นเป็นสมมุติว่าเป็นอันนี้ล่ะครับเป็นใบตะเภาใบอิหยังเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหน้าแล้งมันก็สิตายเนาะใบใบมันในมันก็สิหล่นอยู่หั่นแต่หน้าฝนมันเกิดขึ้นมาปุ๊บเฮาก็เสียหญ้าออกดึงหญ้าออกขยายมันออกไปเหน็บตามเป็นคู่เป็นอันนี้ไปลองเฮาลองเอา
อืม อื มค่ะ
อ่า
ก็สิบ่ได้ลงทุนหลายรอบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
บ่บ่บ่จังจังจังนี่จังบวบจังซี่
ค่ะ
อ่าเฮาก็เอาในเข้ามาปลูก
อื
หน้าฝนนี่มันก็ขึ้นของมันเองไปจังซี่นะ
ม ค่ะ พี่อ๊อดคะ แล้วพี่อ๊อดชินบ่ค่ะกับการที่ต้องมาอยู่จั่งซี้ แล้วก็เงินเดือนเราบ่ได้ทุกเดือนคือแต่กี้แล้ว
โอ้ใหม่ๆใหม่ๆคิดคิดนอนบ่สินอนบ่หลับเพราะว่าเจ้าของป๊าด สิอยู่ได้จั่งใดตั้งแต่เงินเดือนไปกินเดือนละสองสามหมื่นก็ยังอยู่อยู่บ่ได้ ป่านนี้เจ้าของสิไม่กินจั่งซี้เจ้าของสิอยู่ได้บ่น้อพอมาปั๊บมาลองทดลองสองสองเดือนสามเดือนเขาเริ่มเริ่มชินเลย เออเริ่มชินเริ่มรู้ว่าโอ้เงินตัวนี้ต้องเก็บแล้วล่ะสิไปใช้ฟุ่มเฟือยคือเก่าบ่ได้น้ำเราสิไปซื้อกินแบบเฟ้อฟ้าแบบบ่เย็นบ่เย็นก็ต้องกิน บางเทื่อเพราะว่าถ้าเรามาเฮ็ดงานจั่งซี้ตากดอกตากแดดเนี่ยอาการส่วนมากน้ำแข็งเขาบ่ให้กินดอกอ่ามันจะเป็นไข้เป็นหยังเร็วแม่นบ่เราก็กินตามธรรมดา เออเราจะปรับปรับภูมิต้านทานเราเกิดขึ้นดีเออคือเฮ็ดแบบสมัยเก่าเราก็ต้องปรับตัวให้มันได้
อืม ค่ะ ระยะเวลาที่เฮ็ดเกษตรมานี่เคยท้อบ่คะ เจอปัญหาหยังบ่
บ่บ่นะก็บ่เคยท้อคิดว่ามันมันมันบ่หนักเกินไปแหม คิดว่าเจ้าของอ่าเฮ็ด เอาแบบว่าเอาง่ายๆว่า เราวางแผนมาแล้วอะนะเราต้องเฮ็ดบ่แม่นว่าไป อ่าเราอย่าเราอย่าไปทุ่มมันลงหลาย เออ ถ้าอย่าไปทุ่มมันหมด เออเราเราต้องเรามีเงินเราก็ต้องลงทุนไปช่วงหนึ่งต้องเหลือช่วงหนึ่งจั่งซี้นะอย่าอย่าเอาไปเฮ็ดแบบแล้วเฮ็ดหมดแล้วมาคิดนำก้นนี่ สิซื้อกินอนาคตต่อไปหน้าต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่มันมันบ่มีความสุขดอก เออเราเราต้องเราเรามีเงินเราก็ต้องเก็บไว้นำน้อยไว้ไว้นำหน่อยหนึ่งไว้ยามเราจำเป็น
เป็นทุน
จั่งซี้ล่ะ เออ
สำรองจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นสำรองไว้หลายอย่างจั่งจั่งจั่งพี่นี่เราพี่ก็ซื้องัวมาหมุนนำอีกตัวหนึ่งจั่งซี้อ่าอันนี้ไว้ไว้เป็นเงินแบบที่ว่ายามขัดสนบ่ต้องไปจกตัวนั้นจกตัวนี้นะอาศัยอาศัยว่าเราเลี้ยงงัวมันก็ต้องได้ลูก
อืม
อ่าเราเราเราก็เลี้ยงเราก็คันเราจำเป็นเราก็ผันลูกมันออกไปยกแม่ตัวเป็นเป็นตัวแม่ตัวหยังที่มันสิแพร่เราออกไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าป่านนี้ที่เราเลี้ยงงัวก็เป็นเป็นเป็นมูลเป็นขี้เป็นอิหยังเราก็มาใส่ต้นไม้ต้นไรเราก็บ่ได้ใส่สารเคมีเข้าไป
ค่ะอ้าย
อ่าเราก็สิอยู่แบบ สำบายใจพวกเป็นปูเป็นปลาเป็นหอยเป็นอีปูจั่งซี้มันก็สิอยู่นำเราได้
อื
ถ้าเราบ่
ม
บ่ใช้ยาฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ใช้สารเคมี
ค่ะอ้าย
อ่าๆเราอยู่แบบธรรมชาติเรา
ระยะเวลาสองเดือนก็สามารถเริ่มปรับตัวได้
เออ แม่นแต่ก่อนเราเคยกินนมกินขนมปังเดี๋ยวนี้เราก็เปลี่ยนแปลงใหม่กินผักกินหญ้าเราก็เก็บ ผักเก็บหญ้ามื้อนี้ลวก อ่าป่นหัวป่นปลากินได้ธรรมชาติแล้วล่ะบัดนี้ก็ต้องปรับตัวคือกัน
เอ้า ทุกมื้อนี้มีความสุขบ่อ้าย มีความสุขดีบ่
อ่าอ่าความสุขนี่ความสุขทางใจแน่นอนได้ เออแต่ถ้าถามว่าความสุขทางสิเป็น ทรัพย์สิน มันมันก็บ่ถึงหรอกเออก็พออยู่ได้
ค่ะ
แม่นบ่เออๆๆ
เออ แต่เราก็อยู่ได้เนาะค่ะอ้ายเนาะ
อยู่ได้อยู่ได้ถ้าถามว่า ให้อยู่แบบใดคิดว่าตัวเจ้าตัวเจ้าของว่าชิวอยู่แบบนี้พอ
เออ
พอใจเออๆถึงถึงอยู่แบบมีเงินก็อยู่ยากคือเก่า อืมเพราะว่าเราเราได้เงินมาปึ๊บเราก็ต้องคิดว่า ใช้ไปมันก็ต้องหมดอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็หาแต่เงินมาจะใช้ เลี้ยงชีวิตเราไปคันเราเฮ็ดไว้ปึ๊บเรามีโอกาส ขายก็ได้ เออเฮาก็เฮาก็ขายทีละเล็กทีละน้อยเป็นข่าตะไคร้อ่า
ค่ะ
เขาเจ้านำร้านค้าเขาเจ้าก็สั่งเป็นบักหอยเชอรี่หอยจูบจั่งซี้ปลาจั่งซี้เขาเจ้าสั่งคนเป็นคืออย่างญาติพี่น้องเขาเพิ่นก็เอามาถามว่าออดมีปลาบ่เอามาให้จักโลแหน่
อืม ค่ะ อืม
เอ่อมีกล้วยบ่จั่งซี้อันใบกล้วยจั่งซี้เพิ่นสิหมกว่าหมกอิหยังไปขายจั่งซี้เพิ่นก็ถาม
ค่ะ อืม
ก็ตัดตัดไปให้เพิ่น
เอ้าเคยคิดบ่แรกแรกลงมือทำจั่งซี้
อ่า
อ้าย อ้ายเคยคิดบ่ว่ามันสิได้ขายจั่งซี้น่ะค่ะ
บ่บ่บ่คิดบ่คิดบ่คิดปานนั้นเดะ
เอ้า มื้อได้ขายแล้วเป็นจั่งใดเอ้า
แล้วแล้วก็บ่เคยคิดว่าเป็นคนจะกล้าไปเฮ็ดขายค้าขายแนวหมู่นั้นเออๆ
เอ้า อยากฟังเดะ
จนเขา
อ้ายเว้าให้ฟังแหน่ เอ้า
เอาอ่าอ่าเป็นคนอยากอายแหมเป็นเออๆสิว่าไปถามขายของให้คนจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบางเที่ยว่าอั่นเขาเจ้าเห็นผักบุ้งนี่ออดเอาอั่นเตรียมผักบุ้งอยู่นำนามันขึ้นเองเนาะออดมีผักบุ้งบ่อยู่นาเขาเจ้าเคยเห็นมันเกิดนาโอ้มีอยู่ครับว่าซั่นเอามาให้จักยี่สิบบาทสามสิบบาทได้เขาเจ้าสิบอกเขาเองนะครับครับเดี๋ยวผมเก็บมาให้ว่าซั่นอันเก็บมานี่เอาจักบาทโอ้ยแล้วแต่สิให้ผมเขาก็บ่กล้าเอาเนาะคนบ้านเดียวกันอันนี้นะเขาก็คุยจังบักหอยจังซี้เฮาก็ไปกินนำนำการนำงานจังซี้เพิ่นเห็นอยู่อยู่บ้านหลายบ่บักหอยน่ะหอยเชอรี่หอยนี่ก็พอได้กินอยู่ครับเอามาให้จักห้าสิบบาทแหน่เอาเอาเอาก็เป็นตลาดตลาดในตัวเฮาล่ะเออเออ้
ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ เอ้า ทุกมื้อนี้อยากอายบ่
เออ ซุมื้อบ่อยากอายถือว่าเรื่องธรรมชาติถือเออ
<laughs>
เขาเจ้าเขาเจ้าว่าเห็นเฮาแล้วเขาเจ้าว่าเออเป็นไอเดียดีเออนะ
อืม
เออ
อยากเฮ็ดนำว่าซั้นซะบาดนี้ลางคน
แม่นครับแม่นแม่นผู้ผู้ลางคนก็อยากเฮ็ดนำคือเนี่ยแต่ว่าบางบางบางเทื่อคนเฮามันก็อ่า
ค่ะ
สถานที่มันบ่ให้เนาะ
ค่ะ
ผู้เขาเจ้ามีที่เขาเจ้ามันมันบ่เหมาะกับการที่สิไปเฮ็ดจั่งซี้แบบนี้แบบนี้นะเนาะเออมันเฮ็ดมันเขาเจ้าเฮ็ดไปแล้วมันเฮ็ดบ่ได้เขาเจ้าก็จุดคือกันก็มีเออ
อืมค่ะ
เขาเจ้าก็ว่าอยู่โอ้ของเขาเจ้าเขาเจ้าก็มาเห็นที่แรกเขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังนะเขาเจ้ามาเห็นเฮ็ดขึ้นแรกๆมาเฮ็ดโอ้บัดเขาเจ้ามาเห็นแล้วว่ามันเหมาะมันติดถนนแล้วคนขี่รถผ่านไปผ่านเห็น
อืม
แล้วเขาเจ้าก็มาได้ไอเดียจังจังผู้ลงจังตะไคร้ที่เขาล้อมเป็นหัวอย่างนี้เขาก็เป็นเขาก็ปลูกบักถั่วปลูกอันบักแตงขึ้นเป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะเขาเฮ็ดอยู่จังซั่นน่ะก็
ค่ะ อืม ค่ะเห็นอยู่ค่ะอ้าย อืม
อืมเขาเจ้าก็สิถามเองดอกนี่มึงบักถั่วยังบ่ว่าจังซี่น่ะ
โอ้ พอมี
อ๋อบักถั่วมีอยู่ครับซั่นน่ะเอามาให้จักยี่สิบบาทสามสิบบาทนะอ้าวเฮาก็เก็บให้เพิ่นเออ
เว้าง่ายง่ายเราบ่ต้องไปโฆษณาเลยว่าเรามีหยัง เขาสิเห็นเองเนาะค่ะเนาะ
บ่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 อ่าผู้ลางคนเขาเจ้ามาเห็นเฮาขยันเห็นเฮาเฮ็ดของแข็งนี่เขาเจ้าก็ย่างเข้ามาหาเฮาจังซี่เนาะไปเล่นนำเฮาปึ๊บว่ามีอันนั้นอันนี้เขาเจ้าก็ถามเองดอกเขาเจ้าก็อยากว่าเออเออ
ค่ะ อื ม
เจ้าบักนาวนี่อันทางร้านค้าจังซี่บักนาวยังบ่ล่ะว่าเก็บไปให้จักอันนี้แหน่เด้อว่าซั่นเฮาไปเก็บให้เพิ่น
อืม จริงจริงอยู่นี่ก็ปลูกบ่หลายเดะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีแบบผสมผสานเนาะอ้ายเนาะ บักนาวบักบักพริก
แม่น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 
บักเขือ ข่า ตะไคร้ บักมี่ กล้วย กล้วยนี่น่าสิแบบผสมผสานคือกันหลายชนิดหลายพันธุ์อยู่เนาะค่ะเนาะ
อ่าอ่าเฮาปลูกอิหยังถ้าเฮามันบ่มีพี่เลี้ยงบ่มีร่มมีหยังซะเลยมันแดดแรงหลายต้นไม้ที่เฮาปลูกนี่มันก็ตาย
ค่ะ
มันก็รับบ่ไหวมันก็เฉา กล้วยนี่มันเป็นเป็นใบเป็นร่มเฮาปลูกให้มันเป็นพี่เลี้ยงเป็นร่มเป็นเงาเขาไปเรื่อย
ค่ะ
อ่าเฮาก็เฮ็ดไปอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาเฮาปลูกแล้วมันบ่เป็นประโยชน์กล้วยน่ะมันเป็นประโยชน์เด้หนึ่ง ต้นมันเฮาก็ตัดลง ฟักให้งัวก็ได้ให้ปลาก็ได้ อ่าใบมันเฮาก็ขายก็ได้เอามาเฮ็ดไปมาหมกอยู่พกกินก็ได้
ค่ะ
อ่า บาดนี้มันออกปีออกหยังมาปีมันเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็นอาหารกินได้อ่าเออเออเป็นยาเคลือบกระเพาะเป็นอิหยังดีอย่างดีล่ะ
พี่อ๊อดค่ะ อืมค่ะ